สวัสดีครับ ผมบูมจาก KPower วันนี้จะมารีวิวตู้ซับวูเฟอร์ใหม่ล่าสุดของ KPower Professional Sound ครับ ครับผมที่รูปร่างภายนอกนะครับผมอย่างนี้เรามาดูกันที่ขอบของตัวตู้กันนะครับ ขอบที่เห็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ไม้นะครับผมแต่เป็นเหล็กที่ตีเข้ากับรูปตู้ไปเลย จะเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวตู้นะครับผมส่วนด้านหน้านี่ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับจะมีน็อตยึดมาให้ตรง2ตัวนะครับตรงแต่ละข้อต่อของหน้ากากนะครับอันนี้จะเพิ่มความไม่กระพือให้ตัวหน้ากากเวลาเราใช้ตู้ขับเสียงนะครับผม binding ด้านหลังนะครับผมจะมีมาแยกให้เป็น2สีเพื่อความชัดเจน แล้วก็ความง่ายต่อการใช้งานนะครับผม ส่วนเห็นดำๆแบบนี้ทั้งตัวนะครับผมสีเป็นสีวิธีการพ่นแบบระเบิดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำแบบครั้งเดียวนะครับผมทำถึง3ครั้งเลยฉะนั้นสีเนี่ยจะค่อนข้างถลอกยากมากๆแล้วก็สีเนี่ยไม่ได้พ่นเพียงแค่ด้านนอกตัวลำโพงนะครับผมพ่นไปยังด้านในทุกส่วนนะครับเป็นแบบนี้หมดเลยเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่ตัวดอกลำโพงที่ใช้กับตัวตู้รุ่น WS-18 กันดีกว่า ครับผมและนี่ก็คือดอกลำโพง 18 นิ้ว K1865 ที่ใช้กับ ตู้ซับวูเฟอร์ WS-18 นะครับผมตัว K1865 ตัวนี้นะครับผมจะขับอยู่ที่ 8 โอห์มนะครับตัวขนาดแม่เหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 220 มิลนะครับผม ตัวโครงของลำโพงเนี่ยจะเป็นโครงหล่อนะครับคุณภาพสูงเลย ตัวไว้ขนาดอยู่ที่ 100 มิลนะครับผมเป็นแบบลวดกลมนะฮะมีมา 4 ชั้นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็กระดาษเนี่ยเป็นกระดาษสีม่วงที่เคลือบสารกันน้ำไว้อย่างดีเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ KPower นะครับผมจะเป็นกระดาษม่วงอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างนี้นี่เอง ครับผมวันนี้เราก็ครอบคลุมเรื่องดอกลำโพงแล้วก็ตัวตู้นะครับแต่เราไปถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยครับเราไปฟังเสียงของเจ้าตู้ซับ2ตู้นี้ดีกว่า ครับจบแล้วนะครับสำหรับตู้ซับวูฟเฟอร์ใหม่ล่าสุดของ KPower Professional Sound รุ่น WS-18 นะครับผมที่ใช้ดอก 18 นิ้วโครงหล่อ 1865 ของ KPower นะครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูได้ที่ description ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กระดิ่งและกดแชร์ให้ด้วยจะดีมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ